ได้เวลาไปเก็บผักอีกแล้วค่ะ วันนี้เอเห็นมะเขือเอดกหลายลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะแกงเขียวหวานค่ะ เห็นมีหลายลูกอยู่แล้วก็มีมะเขือพวงด้วยค่ะ อยากดูไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเอพาเก็บค่ะ ไปกันเลยค่ะ พาชมสวนนะคะ ชมพริกก่อนค่ะ พริกเอดกมากเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปเก็บมะเขือตรงนู้นเลยค่ะ ข้างหน้านั่นนะคะ เอ๋จะไม่ปล่อยให้ลูกมันใหญ่นะคะ ถ้าลูกใหญ่แล้วกินไม่อร่อยค่ะ เอ๋ชอบกินลูกเล็กๆค่ะ มะเขือพวงดกเต็มเลย วันนี้มะเขือพวงได้เยอะเลยค่ะ โอ้ย ตัดนิ้วตัวเอง ได้เยอะอยู่นะคะนี่ ได้ตั้งกำนึงแน่ ได้เยอะอยู่นะ นี่ <laughs> พริกค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บใบโหระพาค่ะ ดูมะระเอดีลูกแค่นี้ <laughs> ได้ลูกแค่นี้ มันสุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วนะ ขี้เหร่มากเลยค่ะ ใบโหระพาอีกสักหน่อยนึง แกงเขียวหวานค่ะ ตัดยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ใบโหระพา นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะมะเขือเอนะคะ มะระเห็นไหมมะระเอสุกแล้วลูกเล็กมากเลย นี่แหละค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆของเอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ